สวัสดีครับผมช่อง White Hat นะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาสมัครเว็บ Lazada กันนะครับ ก่อนอื่นครับ เปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมาแล้วเข้าไปที่เว็บ lazada.com นะครับ lazada.com แบบนี้นะครับ แล้วก็ .co.th หรือว่า .com ก็ได้นะครับ เสร็จแล้วก็ enter เนาะ มันก็จะนำมาสู่หน้านี้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยสังเกตตรงมุมขวาล่างนะครับ จะมีคำว่าลงทะเบียนให้เราคลิกไปครับ เมื่อมาถึงหน้านี้แล้วเราก็กรอกเบอร์เราไปนะครับ ขอให้เป็นเบอร์จริงๆนะครับ 0612372051 อันนี้เบอร์ผมเนาะ จากนั้นกดถัดไป ถ้ามันขึ้นมาแบบนี้เนี่ยก็ให้เรากดสไลด์จากด้านซ้ายไปด้านขวาแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นLazada ก็จะส่ง OTP ไปที่มือถือเราเนาะ ก็ให้เรารอข้อความเข้านะครับ ผมรอมาสักพักข้อความยังไม่เข้านะ ผมก็จะลองกรอกเบอร์ผมใหม่เนาะ โดยที่ผมจะตัดศูนย์ทิ้งนะครับ 612372051ข้อความเข้าแล้วนะครับ สรุปคือเราต้องตัดศูนย์ตัวหน้าทิ้งนะครับ โอเค ผมก็จะกรอกเลข OTP ที่มันให้มาเนาะ 467877 แล้วก็กด next ไป จากนั้นให้เราเลือกเป็นบุคคลนะครับ หรือถ้าใครเป็นบริษัทก็เลือกนิติบุคคลนะครับ โอเค อีเมลต้องเป็นอีเมลจริงนะครับ แล้วก็กรอกรหัสที่เราจะสมัคร Lazada เนาะ ก็รหัสต้องประกอบไปด้วยอย่างน้อย1หมายเลขนะครับ แล้วก็ตัวอักษรใหญ่1ตัว แล้วก็ตัวอักษรตัวเล็กนะครับ เป็นภาษาอังกฤษ จากกรอกรหัสเสร็จแล้วนะครับ ก็กดถัดไป ทีนี้นะครับ มันก็จะให้เรากรอกที่อยู่ของคลังสินค้านะครับ ก็ผมจะกรอกเป็นหมายเลขบ้านผมเลยนะ เพราะว่าผมไม่มีร้านเนาะ ผมขายออนไลน์อย่างเดียวนะครับ นี่ผมขอเซ็นเซอร์ไว้หน่อยนะครับผม เมื่อเรากรอกที่อยู่ของคลังสินค้าเสร็จแล้วนะครับ ก็มันก็จะให้เราเลือกเนาะว่าที่อยู่ของร้านค้ากับที่อยู่ในการคืนสินค้าเนี่ยใช้ที่อยู่เดียวกันหรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดไม่ใช่เราก็เอาติ๊กถูกออกอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็กรอกที่อยู่ลงไปเนาะ อันนี้ของผมเป็นที่อยู่เดียวกันหมดทั้ง3ที่นะครับ ผมก็จะกดยืนยัน จากนั้นเนี่ยมันจะให้เรายืนยันตัวตน แล้วก็ กรอกหมายเลขบัญชีอะไรของเราเนาะแล้วก็กดไปเลยครับ เพราะยังไงเราก็ต้องยืนยันอยู่แล้วเนาะ โอเคครับ มันก็จะให้เรากรอกชื่อจริง แล้วก็ หมายเลขบัตรประชาชนนะครับ จากนั้นก็ชื่อภาษาอังกฤษ แล้วก็หมายเลขบัญชีธนาคารของเรานะครับ จากนั้นมันจะให้เรา ถ่ายรูป สำเนาบัญชีธนาคารนะครับ ก็คือหน้าแรกครับ เปิดไปหน้าแรกแล้วเราก็ถ่ายรูปเลยเนาะ แล้วก็มันก็จะให้เรา อัปโหลดรูปด้านหน้าของบัตรประชาชนเลยเนาะขั้นตอนนี้ ก็ของใครของมันนะครับ เมื่อกรอกทุกอย่างครบแล้วนะครับ เราก็กดยืนยัน เมื่อมาถึงหน้านี้นะครับ มันก็จะให้เรา อัปโหลด product แรกของเรานะครับ ก็คือ อัปโหลดสินค้าชิ้นแรกของเราเนาะ แล้วก็กดภายหลังเลยครับ ยังไม่เพิ่มสินค้าตอนนี้เนาะ เสร็จเรียบร้อยครับวิธีสมัคร Lazada ง่ายนิดเดียวเนาะ อันนี้คือตอนนี้มันเป็นชื่อร้านของเราอยู่นะครับ เราสามารถไปเปลี่ยนทีหลังได้นะ ตรงนี้เรามาถึงขั้นตอนที่ 3 แล้วนะครับ เราต้องทำให้เสร็จขั้นตอนที่ 4 เนาะถึงจะเสร็จเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้มันก็บอกว่ายืนยันข้อมูลบัญชีธนาคาร เพื่อรับเงินจากการขายสินค้าบน Lazada นะครับ เอกสารของคุณอยู่ระหว่างการอนุมัตินะครับ ถ้า มันจะใช้เวลาอนุมัติประมาณ 1 วันนะครับ ไม่นับเสาร์อาทิตย์นะ ถ้ามันอนุมัติเสร็จแล้วมันก็จะไปขั้นตอนที่ 4 นะครับ ก็คือ ให้เราเพิ่มสินค้าชิ้นแรกเนาะ แล้วก็มาตรงเพิ่มสินค้าตรงนี้นะครับ กดตรงสินค้าแล้วก็เพิ่มสินค้าเนาะ ตรงนี้นะครับเราสามารถลากรูปสินค้าเรามาใส่ได้นะครับ หรือเราจะ กดจากตรงนี้ก็ได้นะครับ รูปสินค้าของ Lazada เนี่ย อย่างต่ำต้อง 3 รูปนะครับ เว็บ Lazada ถึงจะมองว่า สินค้าเรามีคุณภาพเนาะ มันจะมองที่หลาย ๆ อย่างนะครับ ซึ่งรูปเนี่ยต้องอย่างน้อย 3 รูปนะครับ มันถึงจะได้คะแนนคุณภาพของมันนะครับ ตรงนี้ก็เป็นชื่อสินค้าเนาะ ผมก็จะลองขายดูสัก1ชิ้นนะครับ ผมจะลองขายรองเท้า ผ้าใบ ไนกี้ดูนะครับ ไนกี้เขียนอย่างนี้หรือเปล่า เขียนภาษาอังกฤษดีกว่าเนาะ ไนกี้ เป็นรองเท้าอยู่ในหมวดหมู่ไหนเนาะ เป็น ของผู้ชายนะครับ อันนี้มันแนะนำขึ้นมามันไม่มีเลยเนาะ ผมก็จะไม่เลือกนะครับ ผมก็จะมากดตรงหมวดหมู่ตรงนี้ ผมก็จะ search คำว่ารองเท้านะครับ เป็นรองเท้าของผู้ชายเนาะ เป็นรองเท้าผู้ชายนะครับ มันจะมีย่อยไปเรื่อยๆนะครับ เราต้องเลือกให้ถูกต้องนะครับ รองเท้าผ้าใบผู้ชาย กดยืนยันไปนะครับ จากนั้นมันก็จะมีช่องให้เรากรอกรายละเอียดมากมายนะครับ ยี่ห้ออะไรนะครับ ยี่ห้อ Nike N I K E นี่นะฮะ ถ้าใครสินค้าใครไม่มียี่ห้อนะครับ สามารถกด no brand ตรงนี้ได้นะครับ หรืออยากจะเพิ่มยี่ห้อของตัวเองนะครับ ก็กดตรงนี้เนาะ มันจะมีที่ให้เพิ่มยี่ห้ออยู่ในตรงตั้งค่าครับ ตั้งค่าตรงบัญชีของฉัน แล้วก็เนี่ยครับ อยู่ใน 4-5 หมวดเนี่ยครับ ลองไปหาดูเองเนาะ โอเค จากนั้นมันก็จะถามว่า รองเท้าเราเนี่ย มันเป็นลายอะไรนะ เราก็บอกลายเรียบๆ ลายพรางอะไร ของเราเป็นลายเรียบเนาะ <coughs> จากนั้นนะครับ ตรงนี้มันจะสามารถเพิ่มตัวเลือกได้นะครับ สมมุติว่ารองเท้าเรามีเบอร์ 42 43 44 เงี้ยนะครับ เราก็เพิ่มตรงนี้เนาะ ตรงนี้เราเขียนว่าเบอร์นะครับ ตรงนี้ก็เป็นว่า 42 เพิ่มอีกไหม มีเบอร์ 43 44 แบบนี้นะครับผม ซึ่งเราสามารถแอดรูปภาพได้เนาะ แต่ละเบอร์ หรือถ้าของใครเป็นมีเบอร์มีสีด้วยก็กดตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะมาเพิ่มสี เราเขียนว่าสี สีอะไร สีดำ สีแดง เรากด ถ้าเรามีรูปภาพ พวกสีของรองเท้าเราก็กด add รูปตรงนี้เนาะ กด add โอเค มันพอเรากดแล้วสีกับเบอร์มันจะสลับที่กันนะครับ สีจะขึ้นมาอยู่ที่แรกเนาะ แล้วก็กดอัปโหลดรูปภาพสินค้าของเราไปนะครับ ก็ตรงนี้เลือกเป็น1รูปก็ได้เนาะ ไม่จำเป็นต้อง3รูปนะครับ ส่วนตรงนี้มันก็จะเลือกไม่ได้แล้วเนาะ โอเค มาถึงตั้งราคานะครับ ตั้งราคาตรงนี้กับตรงนี้แตกต่างกันยังไง ตรงนี้เราสามารถตั้งได้ทีละ1นะครับ ทีละ1แต่ถ้าเรามาตั้งตรงนี้นะครับ สมมติ สินค้าผมราคา 900 หมดทุกอันเลย ผมกดนำไปใช้กับทุกคนตรงนี้นะครับ มันแปลมาเหมือนจะผิดๆเนาะ กดไปปุ๊บ มันก็จะนำไปใช้กับทุกอันเลยนะครับ สมมุติผมจะแก้ 800 นะครับ กดนำไปใช้ปุ๊บเนี่ยก็จะ 800 แล้วเราก็สามารถมาแก้ตรงนี้ได้อีกทีนึงนะครับ สมมติเบอร์ 43 ผม 900 เนาะ ผมก็ 900 เบอร์ 44 ผม 1,000 อย่างนี้นะครับ สีดำ เบอร์ สีดำ แล้วก็เบอร์นะ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ 800 900 1,000 อันนี้ราคานะครับ ราคาพิเศษนี่คือ มันจะเป็นอย่างนี้ครับ เดี๋ยวผมลองเข้า Lazada ให้ดูเนาะ lazada.com มาดูสินค้าสักหนึ่งตัวนี่นะครับ เอาที่มันไม่ใช่1 บาทดีกว่า นี่เนาะ เห็นไหมครับตัวหนังสือสีส้มๆเนี่ยราคา35 บาทนี่คือราคาพิเศษนะครับ ส่วนสีเทาๆเนี่ย99 บาทแล้วก็มีขีดค่าตรงกลางนะครับก็คือราคาปกตินะครับ กลับมาหน้าสินค้าของเรา ราคา ก็คือราคาสีเทาๆที่ถูกขีดค่านะครับ ราคาพิเศษก็คือจะเป็นราคาสีส้มๆนะครับ สีส้มแบบนี้ แต่ถ้าเราไม่มีราคาพิเศษนะครับเราราคาปกติไปเลย สินค้าของเราก็จะ ไม่มีตัวขีดค่าอย่างนี้นะครับแล้วก็ ราคามันก็จะเป็น800 บาทสีส้มเนาะ นี่นะครับมันก็จะเป็นสีส้มตรงนี้มันก็จะไม่โดนขีดค่าในนี้ จำนวนนะครับแล้วก็ สามารถกรอกจำนวนได้เป็นแบบ ทีเดียวเลยนะครับสมมุติมี20 คู่เนาะกดอัปเดตไปปุ๊บเนี่ยมันจะเป็น20 คู่หมดเลย จากนั้นนะครับก็เป็นเลข SKU นะครับ SKU ก็คือหน่วยของ เขาเรียกว่าอะไรอะ แบบสมมุติสินค้าเรา มีหลายตัวใช่ไหมครับมีสมมุติสีดำเนี่ยมัน มีหลายดำเหลือเกินอย่างเงี้ย มันมีดำ1ดำ2ดำ3นะครับมันก็จะแยก หมวดหมู่ให้เราอีกทีหนึ่งเป็นหมวดหมู่ที่ย่อยลงไปอีกครับ สมมติสีดำ เบอร์42เงี้ย ไนกี้สีดำเบอร์42เงี้ยแล้วสมมุติเราไปเพิ่มสินค้าอีกว่า สินค้าใหม่ว่าไนกี้สีดำเบอร์42อีกเงี้ยมันแต่ว่ามันคนละลายกันหรือว่ามันคนละอันกันนะครับเราก็สามารถมากรอก ตความแตกต่างตรงนี้มันได้นะฮะ ก็จะประมาณนี้เนาะหมายเลข SKU ก็คือหมวดหมู่ที่มันย่อยลงไปอีกหรือว่ารายละเอียดสินค้าที่มันย่อยลงไปอีกนะครับ โอเค <coughs> มาถึงคำอธิบายตรงนี้ค่อนข้างสำคัญนะครับเพราะว่าลูกค้าจะตัดสินใจเลือกก็ จะอยู่ที่ตรงนี้เนาะ ก็ตรงรายละเอียดครับเราก็ต้องทำรายละเอียดให้ดีๆนะครับผมแนะนำให้เป็น Lorry Key ตรงนี้นะครับหรือว่า Lorry Key เนี่ย มันจะเป็นประมาณว่าแพลตฟอร์ม เนี่ยนะมันจะมีแพลตฟอร์มการ รายละเอียดให้เรานะ เราสามารถกดเลือกได้เนาะเลือกไปสักหนึ่งอย่างก่อนเนาะ นี่เมื่อกี้เราเลือกแบบนี้มานะฮะ ตรงนี้เราก็จะเปลี่ยนเป็นรูปรองเท้าของเรานะครับ ตรง information เนี่ยเราก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับเปลี่ยนรูปเปลี่ยนอะไรได้เราก็ต้องตัดต่อรูปใน Photoshop เองทีนะครับรูปตรงนี้ หรือเราจะใช้ของเดิมไปเลยก็ได้นะฮะ มันบอก no icon divish อะไรพวกเนี้ยเราก็เปลี่ยนเป็นแบบว่า เบอร์42เบอร์43เบอร์44อะไรเงี้ยของเรานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบรายละเอียด ของรองเท้าเรานะครับ ตรงนี้เราก็ใส่รูปนี่เราก็คิดไว้นะฮะ ตรงนี้เราไม่เอาสมมติรูปนี้เราไม่เอาเราก็กดคลิกตรงรูปแล้วกดลบ อันนี้เราก็กดลบ สมมุติว่าเราไม่เอาเนาะกดตรงถังขยะเนี่ยครับปุ๊บ คราวนี้เนี่ยมันจะเหลือว่างๆนะครับ จะเหลือว่างๆเนาะแล้วก็มาดูตรงนี้นะครับ ตรง ความสูงของโมดูลมันเป็นหน่วยพิกเซลนะครับ ตอนนี้มันสูงอยู่ 790 นะครับ ซึ่งมันสูงไปเนาะมันเลยมีที่ว่าง เราจะปรับให้มันเป็น 700ถ้วน ปุ๊บนี่700ถ้วนมันก็ยังมีที่ว่างนะปรับเป็น 600ก็ยังว่างอยู่นิดนึง 550 500ถ้วน ประมาณ 500ถ้วนมันก็จะพอดีนะครับ สมมุติว่ารูป ล่างๆเนี่ยเราจะไม่เอาทั้งหมดเลย เรากดคลิก ทีเดียวนะครับ คลิกตรงนี้ ลบตรงนี้นะครับ มันจะลบทั้งโมดูลเลย โมดูลก็คือสี่เหลี่ยมกรอบสีน้ำเงินเนี่ยครับ อะไรที่อยู่ในกรอบสีน้ำเงินเนี่ยที่เราคลิกเนี่ย มันก็จะถูกลบหมดเลยปุ๊บ ลบไปแล้วนะฮะ มันก็ยังมีโมดูลข้างล่างอีกเนาะ แล้วก็กดลบไปเรื่อยๆ สมมติอันนี้เราเอาเราก็ไม่ลบนะฮะ เราจะใส่ไปรูปรองเท้าตรงนี้ รองเท้า คนเตะฟุตบอลอะไรเงี้ย ประมาณนี้ พอเราแก้ไขอะไรเสร็จแล้วก็กดบันทึกตรงนี้นะครับ หรือ ถ้าใครไม่อยากได้โมดูลอันนี้ template อันนี้นะครับ เราก็สามารถไปกดตรง template ตรงนี้ นี่มีให้เราเลือกเยอะแยะเลยนะฮะ มีทั้งเกี่ยวกับ ลิปสติก นี่รองเท้าหรือเปล่าไม่แน่ใจ อันนี้เครื่องประดับ อันนี้น่าจะเป็นเสื้อผ้านะฮะ สมมติผมจะลองเลือก ตรงนี้ดู มันก็จะเปลี่ยนให้เรานะครับ เปลี่ยนให้เลย แล้วก็ทำเหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้เราก็แก้ไขรูป กดตรงนี้ แล้วก็อัปโหลดรูปใหม่ อย่างเงี้ยนะ เป็นต้นเนาะ ประมาณนี้ครับ โรดี้คีด ผมจะกดยกเลิกไปนะครับ ก็ ผ่านไปแล้วเนาะ เรื่องคำอธิบายรายละเอียดเนาะ จากนั้นเนี่ยให้เรากดตรง Show More ตรงนี้นะครับ มันซ่อนไว้เนาะ สำคัญนะตรงเนี้ย กด Show More ตรงนี้เป็นเนื้อหาภาษาอังกฤษนะครับ ถ้าใคร จะขายฝรั่งด้วยก็แนะนำให้กรอกด้วยนะครับ ส่วนถ้าใครจะขายเฉพาะในประเทศไทยหรือคนไทยก็ไม่ต้องกรอกเนาะ ที่สำคัญคือ short description ตรงนี้นะครับ short description มันจะขึ้นตรงไหน มันจะขึ้นตรงนี้ เราเอา2อันเลยทีนี้ อันนี้กับถั่วเนาะ ร้านถั่วก็ไม่กรอก Short Description นะครับ อ๋อ นี่ไง น่าจะตรงนี้ แต่มันไม่สวยเนาะ เดี๋ยวผมจะหาร้านใหม่ นี่นะครับ Short Description คือตรงนี้นี่เองนะครับ นี่เนาะ มันก็จะอธิบายอะไรต่างๆนะ อย่างเช่นเราขายรองเท้าแล้วก็ บอกว่า ตัวเลือกมี สีดำ และสีแดง เบอร์ 42 43 44 อย่างเงี้ยครับ ก็บอกชื่อยี่ห้อหรือชื่อร้านเราไปนะ บอก ความกว้าง ความสูง ความหนาของรองเท้า ทำมาจากอะไร อะไรพวกนี้นะครับ Short Description เป็นหัวข้อหัวข้อไปเนาะ มันจะอ่านง่ายนะครับ นี่ อย่างนี้มันขายอะไรเนี่ย หูฟังพร้อมกล่องชาร์จนะครับ มันก็บอกว่าระบบสัมผัสเวลาใช้งาน 2-3 ชั่วโมง ระยะ 8-15 เมตร อะไรพวกนี้นะ ส่วนมากลูกค้าจะอ่าน ส่วนตรงนี้เขาก็ทำเป็น ไม่ใช่ Lorikeet เนาะ เขาทำเป็นรายละเอียดธรรมดานะครับ แต่ถ้าเราทำเป็น Lorikeet มันก็จะมาขึ้นตรงเนี้ย นี่นะรายละเอียด มาขึ้นตรงนี้เลย เป็นรูปภาพ เป็นอะไรที่เราเสนอไปเมื่อกี้นะฮะ อันนี้ยาวมาก ถ้ายาวๆแบบนี้ลูกค้าก็จะไม่ค่อยอ่านกัน ต้องแบบว่าสั้นกระชับเนาะ อันนี้คือยาวมากๆเลยนะครับ มันก็จะมาสิ้นสุดตรงนี้เนาะ อันนี้ก็จะเป็น พวกแบรนด์อะไรที่เรากรอกไปตอนแรกนะฮะ โอเค หมดไปแล้วเนาะกับ Short Description จากนั้น ภายในสินค้าบรรจุอะไรบ้างนะครับ ก็รองเท้า1คู่ นี่นะครับ ตรงนี้ก็ค่อนข้างจะสำคัญนะครับ เพราะบางทีรูปสินค้าที่เราโชว์เนี่ย เป็นรองเท้า2คู่หรือ3คู่ในรูปเดียวเนาะ พอลูกค้ามาเห็นเนี่ย บางคนลูกค้าบางคนก็จะคิดว่า ซื้อทีเดียวได้3คู่เนี่ยจริงๆไม่ใช่เนาะ เราขายแค่ครั้งละคู่เนาะ เราก็จะเขียนตรงนี้ไปว่ารองเท้า1คู่นะครับ ภายในกล่อง <coughs> ถ้ามีของแถมก็เขียนไปให้ครบนะครับ ตรงนี้ก็เป็นน้ำหนักเนาะ น้ำหนักของ Lazada เนี่ย พอเรากรอกไปสมมุติน้ำหนัก 0.6 กรัมนะครับ ส่วนมากตรงเซนติเมตรเนี่ยผมจะกรอกเป็น 111 หมดเลยเนาะ เพราะผมขี้เกียจวัด พอเรากรอกไป แล้วเรากดโชว์มอตรงนี้ ไม่ใช่สิ ขออภัยครับ อ๋อ ผมยังไม่ได้ไปกรอก ขนส่งเนาะ ประมาณนี้นะครับ ถ้าเรากรอก กรอกน้ำหนักกับความกว้างเข้าไปเนี่ย ทาง Lazada จะคำนวณค่าขนส่งให้เราอัตโนมัตินะครับ เราต้องกรอกตามความจริงเนาะ เพราะว่า เราจะได้ไม่ขาดทุนเรื่องค่าขนส่งเนาะ หรือบางทีถ้าเรากรอกเวอร์ไปเนี่ย ค่าขนส่งเราก็จะแพง ลูกค้ามาเห็นลูกค้าก็จะไม่ซื้อนะครับ พอเราทำอะไรเสร็จหมดแล้วเนี่ย เราก็กดตรงนี้นะครับ ส่งปุ๊บ เราก็จะมีสินค้าแล้วนะครับ 1 อย่าง อันนี้ผมก็ บอกให้ฟังเฉยๆนะครับ เป็นแบบว่า ไม่ได้สาธิตให้ดูเนาะ เพราะว่าผมไม่ได้เตรียมรูปอะไรไว้เลย เพราะว่า แค่อยากมาสอนวิธีสมัครเฉยๆนะฮะ พอเรา เพิ่มสินค้าสินค้าเราก็จะมาอยู่ตรงนี้เนาะ ก็เป็นอันจบคลิปนี้ไปนะครับสำหรับวิธีการสมัคร Lazada เนาะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เพิ่งสมัครนะครับ ผมแนะนำอย่างหนึ่งเนาะ เมื่อสมัครเสร็จแล้วนะครับ ก็ควรที่จะมาคลิกตรงนี้เนาะ บัญชีของฉัน แล้วก็คลิกเข้าไปที่ข้อมูลส่วนตัวนะครับ มันมีอะไรที่ให้เราไปปรับแก้เยอะแยะเลยนะครับ อย่างเช่น รูปของโลโก้ ชื่อร้าน หรือว่าจะแก้ไขในเรื่องของชื่อของเรา หรือว่าที่อยู่ในการคืนสินค้านะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้หมดเนาะ รวมทั้งบริษัทขนส่งด้วยนะครับ ขอหมายเหตุนิดนึงนะครับ ทางเว็บ Lazada ไม่ให้เราเลือกขนส่งเองนะครับ สมมุติเราอยากจะส่งกับเคอรี่อย่างเงี้ย มันไม่ให้เลือกนะครับ คือมันจะสุ่มให้เราเนาะว่าที่อยู่เราอ่ะ มันใกล้กับบริษัทขนส่งไหนอะไรเงี้ย สมมุติว่าเราใกล้กับแฟลตเงี้ยนะ มันก็จะให้เราไปส่งที่แฟลตเนาะ แต่เราสามารถทำเรื่องขอเปลี่ยนขนส่งได้นะครับ แต่ถึงจะขอเปลี่ยนขนส่งทาง Lazada ก็จะไม่ให้เราเลือกนะครับ ว่าจะเปลี่ยนเป็นขนส่งอะไรเนาะ ก็หมายเหตุไว้ให้แค่นี้นะครับ ถ้าเกิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้หน่อยนะครับ สำหรับวันนี้นายไวท์แฮทขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ